ให้ถึงนะครับตั้งจิตตั้งใจไปให้ถึง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวนะครับ
นะดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับไปบูชาท่านนะครับแล้วก็นำแผ่นทองไปติดที่องค์หลวงพ่อโสธรนะครับ
เขาตะแบกนะครับที่ ศรีราชา
ซึ่งเป็นพระวิหารพระประธานในวิหารนะครับ
ชลบุรีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมได้ภายในคลิปเลยนะครับ
ไปให้ถูกต้องนะครับแผ่นทองที่เรา
ไปเลยครับ
ทำบุญเอาไว้ก็อยากจะแนะนำแบบนี้นะครับภายหลังจากนั้น
อันนี้นะครับก็จะเป็นทาง ขึ้นไป
นะครับให้ท่านลงไปเที่ยวสะพานกระจกนะครับ
สะพานกระจกนะครับ
ลงจากบันได
อันนี้ก็จะมีผูกผ้านะครับ
215 ขั้น เลี้ยวซ้ายไปซื้อบัตรนะครับที่ร้านค้าสวัสดิการด้านบนนะครับมันถึงจะเข้าเดินชม
อันนี้มันจะเต็มขาเต็มอะไรออกมา
สะพานกระจกได้นะครับตอนนี้
นะครับ
อากาศก็อบอ้าวสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ติดไปแล้วนะครับ
ติดคนนั้นมันเดิน ของหนูมันตั้งเป็นเวลา
อย่าลืมนะครับเวลาบ่าย2:19 นาทีนะครับ
นี่นะครับ
ท่านมาร่วม พิธีเททองหล่อองค์หลวงพ่อโสธรวันนี้นะครับเป็นวาระที่9
วันนี้มาเนี่ย ฝนตกนะครับ
นะครับ
ตอน
วาระที่9เนี่ยเราเท4ชิ้นด้วยกันนะครับ
เช้านะครับ คิดว่าจะขึ้นไม่ได้นะครับ
ดำเนินการมาแล้ววันที่13นะครับเราเทไปแล้ว2ชิ้นเนื่องจากว่าการทำงานของช่าง
นู้นนะครับ ตรงนู้นเป็น
นะครับจะ ฉุกละหุกนิดหนึ่งเราก็เลยแยกออกไปเป็น2 วันนะครับใน
สะพานกระจกนะครับอันนี้ เรายังอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ
วาระเดียวกันนะครับในครั้งที่ 9นี่แหละครับ
นี่นะครับก็จะมีเขามาผูกผ้านะครับ
ครับงานประจำปีปีนี้นะครับก็จะเงียบเหงาไปสักนิด
นี่นะครับ ตลอด สองข้างทางนะครับ อันนี้ ทางสะพานเดินขึ้นเนี่ย ก็จะมีคนมาผูก ผ้าไว้ตลอดนะครับ
อยู่ไกลเนาะ
สองข้างทางนะครับ ก็จะเป็น เขานะครับ เป็นหุบเขาลงไป อันนี้ฝนเพิ่งตกไปนะครับ นี่นะครับ โอ้ นี่ ใกล้จะถึงทางขึ้นแล้วนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับก็ จะ ถึงทางขึ้นแล้วนะครับ นี่สุดสะพานด้านล่างแล้วนะครับ นี่นะครับ ทางขึ้นนะครับ โอ้ ร่มรื่นมากครับ
อันนั้นเข้าไปวิหาร มาถ่ายรูปกัน เออสวยเนาะ
โอ้นี่ อันนี้ทางนี้เดิน เลาะชมธรรมชาตินะครับ อันนี้ขึ้นทางขึ้นไปบนวิหาร นี่นะครับจากทางที่ สะพานที่เราเดินข้ามมานะครับ เราก็มาเดิน สะพานกระจกนะครับทางนี้ทางเดินนะครับ
ฮะ เบอร์รออันไหนเบอร์
อ้าว ชัตเตอร์ช้าเด้
เอาอันใหม่ไหม
ไม่ก็สวยดีนะ สวยดีสวยแบบเบอร์
เนี่ย
ยิ่งไม่เห็นหน้ายิ่งสวย
เออ
ถ่ายมันกระจกทีเดียว สวย
ไป
ถ่ายไม่เป็นไรได้ ขึ้นทางแค่ตรงนั้นเลย ถ้าบันไดอ่ะ
ทางเดินขึ้นไปนี่ก็จะค่อยๆลาดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เขาเทเป็นถนนคอนกรีตนะครับช่วงนี้ นี่ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ช่วงนี้นะครับก็
3วันเลยละ
จะ
3
ชันขึ้นมาแล้วนะครับ
เต็งอยากถ่ายตรงนี้ว่ะโขดหินว่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหมเขาไปถ่ายไหม
เนี่ยดูครับ
สวย
ดูครับ นี่ ชันมากครับช่วงนี้
ชิบหายหอมขึ้นเลย
<laughs>
เอาวางไว้มั่งของอะไรที่ไม่จำเป็นอะไม่ต้องหอบขึ้นมา
เต็งเอา
บอกแล้วอย่าถือมาเยอะก็หอบประเด อันนี้ซ้อมย่อยซ้อมย่อย
คนมันก็ด้านด้นเอาไปผูไปทั่ว
ใคร แต่ช่วงนี้จะบางนะครับผ้า คนผูกข้างล่างซะเยอะแล้ว
ขยายปอด
ถ่ายติดใครก็ขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ครับ <laughs>
อย่าให้ติดเลยค่ะทำหน้าไปเลย ให้ยิ้มใส่กล้อง หาหน่อไม้ไล่ให้
ช่วงนี้ก็ดันเนินอีกช่วงหนึ่งนะครับหลังจากช่วงแรก ผ่านมาแล้วนะครับ <laughs> ยังสู้ไหวอยู่
มันก็จะใส่
ซ้อมย่อยซ้อมย่อยก่อน 3,700 ขั้น
มันก็เหมือนใส่อะไรนะเกียร์หนอนเกียร์หมอนอะหมุน
ดูสภาพการเดินของแต่ละคน
ที่จะเป็นที่สไลด์ลงมานะ
ตรงนี้มันจะชันนะครับ ฮึบฮึบฮึบ
ตอนนั่งมายืนเต้นน่ะเขาขำแล้วมึงเอาแม่มึง
อีกน้อยเดี๋ยว อีกบดนแบบ <laughs> อ๋อจะถึงแล้วจะถึงแล้วครับ จะถึง ทางลาบ หรือก้อยก็ไม่รู้
ใครเลี้ยงงูเห่ากับตัวเลยเนาะ
อ่ะ
ฟูฟ้าฟูฟ้าฟูฟ้า
โอ้ เอาละครับ ถึงลานนะครับถึงลานพัก
ขอพักก่อนครับผม
เอาเบิดแหงแล้วบัดนี้ นี่ก็มีห้องน้ำอยู่ทางข้างบนนี้นะครับ
ตรงนี้น่าอยู่
ตอนนี้นะครับหลังจากที่ขึ้นทางชัน ครั้งที่2แล้วเนี่ย <laughs> ก็จะใกล้ถึง ทางไปสะพานกระจกนะครับ ทางนี้ก็สามารถขึ้นไป บนวิหารไหว้หลวงพ่อโสธรได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ขึ้นมาจากทางเดินนะครับเราก็สามารถขึ้นมาจากทาง วิหารหลวงพ่อโสธรนะครับแล้วก็มาลงฝั่งนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาถึงจุดที่จะเดินไปสะพานกระจกได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมี
เอาแล้วตรงนั้นน่ะคืออะไร
อันนั้นทางขึ้นไหว้หลวงพ่อโสธร
ไหวมาก หรือไม่ไหว ไม่ไหวก็ไม่
รูปปั้นนะครับ ไหว้พระนะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ คล้ายๆเป็นลานธรรมะนะครับ นี้มี อันนี้หลวงพ่อทวด นะครับ
เดียวกันเดียวกัน ตรงนั้นแหละดีแล้วโอเค
หนึ่งสองสาม
อันนี้ จะเป็นทางไปสะพานกระจกแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ
ทางลงทางลง
<laughs> ไปครับ อันนี้ จะไปสะพานกระจกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นทางลงเนินนะครับ ถึงจุดที่จะเดินข้ามสะพานกระจกแล้วมั้ง นะ เพราะไม่เคยมาเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับว่า ใกล้จะถึงหรือยังนะครับ อ๋อเขาให้ต่อคิว ให้ต่อคิวขึ้น ให้ต่อแถวนะครับ ให้ต่อแถวเดินไปนะครับ เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับ ก็ ให้ทำการซื้อบัตรนะครับ ท่านละ40 บาทนะครับ แล้วก็ให้มานั่งรอนะครับ เขาจะมีเจ้าหน้าที่ประกาศนะครับ ว่าให้เข้าได้ทีละ ชุดละ100 คนนะครับ เนี่ยจะมี บอกนะครับว่า มีเลขอะไรบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมาถึงทางเข้าแล้วนะครับ นี่นะครับ อุ้ย
แถว
นี่นะครับ
นู้นมาใหม่ที่เราเดินมานู้น เห็นเปล่า
นี่นะครับ อันนั้นคือทางที่เรามานะครับ เป็นสะพาน เดินข้ามมาทางนู้นนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยๆ กระดึบกระดึบไปนะครับ ตามคิวตามคิว รอบละกี่นาที นี่มีอุโมงค์นะครับ พ่น หมอกนะครับ เดี๋ยวปิดกล้องก่อนแป๊บนึง
มองพระเหรอ
นี่จ่ายบัตรแล้วเดินเข้ามาได้นะครับ โอ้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 ยอ้าว
ตัวใหญ่ใส่เสื้อตัวเอียด เดินไปเชียดได้เห็นเต็มตาใส่เสื้อสดตึก
อ๋อ เขาให้ถอดรองเท้าเหรอ
บอกแล้วว่าเขาต้องถอด ต้องถอดเหรอ ไม่ต้องถอดก็ได้มั้งคนนั้นเขายังไม่ถอดเลยนะ
เขาไม่ได้ถอดเนี่ยคนไม่ถอดก็มี อ้าว ปึ๊บ โอ้ โห
ต้องถอดเหรอ
ไม่ต้องถอด
คนนั้นเขาไม่ถอด
ก็มีถอดไม่ถอดก็มีนะ
เงยหน้าขึ้นมาหาแม่
เขาไม่ได้บอกนี่ ว่าให้ถอดรองเท้าด้วย
ใช่เขาไม่ได้บอกกันเนาะ
เขาไม่ได้บอกนี่ อ้าว เป็นไงครับ
คนตื่นไรไหม
เอาไปไหนแล้วน่ะ
เกิดนั่งลงเฮียบูลงไปข้างล่าง
<laughs> นี่เขาเนี่ยครับ บางคนก็ถอดนะครับ บางคนก็ไม่ถอดแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าให้ถอดรองเท้านะครับ เราก็เดิน ได้อยู่ แล้วแต่สะดวกเลยครับ นี่นะครับ ดู ไงครับ โอ้อย่ามองไปข้างล่างครับ เสียว อย่ามองไปข้างล่าง เป็นตาย่านเนาะ แต่ใครไม่ถนัดเดินตรงกลางก็มาเดินข้างๆนะครับเนี่ย นี่ดูครับดู ใครย่านนะครับ ก็มาเดินข้างๆเอานะครับ
ใส่มือกล้อง
ก็มันนั่งถ่ายกันอยู่ ตรงกลางกระจกนี้ครับ
ย่านหยัง
<laughs>
กูเตะคน
นี่นะครับ นี่นะครับ เมื่อเรามานะครับ เดินผ่านมานะครับ แล้วก็ จะมาถึง ฝั่งทางออกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นวิวนะครับ ด้านบนนี้นะครับ จริงๆแล้ว บนกระจกนะครับเขาให้ถอดรองเท้านะครับ แต่ไม่มีป้ายบอกนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าใครมาก็อย่าลืมนะครับ ช่วยถอดรองเท้าด้วยนะครับ ในจุดที่เป็นกระจกนะครับ จุดนี้ที่นี่ไม่เป็นกระจกนะครับ ก็ เดินได้ตามสบายเลยนะครับ จุดนี้ พอดี ถ้าเกิดว่า เราอยู่บนจุดนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาจะประกาศนะครับ ว่าเวลามีชุดใหม่ เข้ามาเนี่ย เราก็จะต้อง เดินออกนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นทางเดิน ถ้าจะเป็นทางเดินไปจนถึงทาง บันไดลงนะครับ
ตรงนี้จะเป็น ไอ้นั่นพระพุทธโสธรแต่ยังหล่อไม่เสร็จ
โนพระราพรใช้เยอะเลย อย่างนั้นเลยนะ
นะครับตอนนี้นะครับเราก็ถึงจุดทางลงนะครับ ก็จะเป็น บันไดนะครับ ให้เราเดินลงไปนะครับผม ถ้าเกิดใครไม่อยากเดินก็กลิ้งลงไปนะครับ อันนี้มีแมวป่าครับ มีของกินด้วยครับ นี่จุดทางลงนะครับนี่ก็จะมี ร้านค้าอยู่นะครับ ใครเหนื่อยๆก็ แวะ ดื่มน้ำนะครับนี่ มีอาหารตามสั่งด้วยครับ ใครหิวก็แวะพัก กินอาหารดื่มน้ำได้นะครับนี่เห็นไหม
เออโอนได้นะจ้า
น่าโอนได้ด้วย
แต่ไม่ให้ของ
ใครไม่กินก็โอนได้นะครับเขาไม่ได้บอกว่า
เออรับ
<laughs> ให้กินอาหารนะครับ
ให้รับของกันได้
ครับ
ระยะเดียวกันนะครับ
อันนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่เขาทำการหล่อ หลวงพ่อโสธรนะครับองค์ใหญ่นะครับ คือจุดที่เรา ลงมานะครับทางสะพานกระจกนะครับถ้าเกิดใครผ่านมาเจอคลิปเนี้ย
เชิญเลยนะครับทางบันไดครับ
วันไหนปีไหน
ซื้อของของ
ก็ยังไม่รู้นะครับ
ช่างตรงนี้ก่อนนะครับ
ก็คือตอนนี้คือเขากำลังหล่อกันอยู่นะครับเนี่ย
ตอนนี้เราจะเททองหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นวาระที่ 9นะครับ
ครับนี่คือคนงานนะครับ
ก่อนจะไปใกล้จะกลับนะครับขอเชิญนะครับเป็นเจ้าภาพซื้อของขวัญซื้อทองคำได้นะครับตอนนี้
ที่กำลังหล่อ หลวงพ่อโสธรอยู่นะครับเนี่ย
หากินเข้ามานะครับกินเข้ามานะเวลาใกล้เข้ามาทุกที
อันนั้นคือเตานะครับ เตาหลอมอยู่นะครับ
นะครับ เดี๋ยวเราให้เจ้าหน้าที่เราจัดเตรียม
ทางวัดตะแบกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ มีหลายเตาเลยนะครับที่กำลังหล่อนะครับ ทำการหล่อ ชิ้นส่วนของหลวงพ่ออยู่นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับอันนี้ยัง ไม่เสร็จนะครับไม่สมบูรณ์นะครับ
ครับตอนนี้นะครับทีมช่างนะครับ
นี่นะครับ เตา
ก็ได้เปลี่ยนชุดเป็นสีขาว บ่งบอกถึงความบริสุทธิ์นะครับ
มีหลายเตานะครับ อันนี้คือชุดคนงานนะครับที่ทำการ หล่อชิ้นส่วนนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ
ครับ
ร้อนครับ ตอนนี้นะครับ ก็เริ่มพิธีแล้วนะครับ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกรา ครับลำดับต่อไปนะครับก็ขออนุญาตเชิญทุกท่านนะครับกล่าวคำสมาทานศีลห้าพร้อม
วันนี้นะครับก็เป็นวันพระใหญ่พอดีนะครับเป็นวันมาฆบูชานะครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
อันนี้ก็ กำลัง
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทำพิธีนะครับหล่อ หลวงพ่อโสธรนะครับ ที่วัดเขาตะแบกนะครับ อันนี้
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
พระกำลังทำพิธีนะครับ เริ่มทำพิธีนะครับ สวดนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็คงจะได้
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการเททองนะครับ หล่อนะครับ อันนี้
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
กำลังรับศีลรับพรอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้รับศีลได้รับพรแล้วนะครับ กำลังจะเตรียมตัวแล้วนะครับ พิธีเททองหล่อ นี่นะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดนะครับ ในภาคตะวันออกนะครับ ถ้าใครมาเจอคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ผมก็บังเอิญมานะครับ ในวันมาฆบูชาพอดีนะครับ เป็นวันที่เขา ลงมือเททองหล่อนะครับ พอดีนะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 นะครับ อันนี้นะครับ เจ้าหน้าที่เริ่มประจำที่แล้วนะครับ
หลังถ้าหากว่าได้บูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่นะหลังจากเจริญรุ่งเรืองไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน สำหรับท่านที่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพเลยเนาะ
โอเค
วันนี้อยากจะร่วมบุญสร้างใหญ่จะ รับโคมเงินโคทองไว้คนละ2 โคม
เอาครับตอนนี้
มาด้านหน้าเลยจะทำบุญไม่ต้องอายคนสร้างกุศลไม่ต้องอายใคร
เตาโน้น เริ่มแล้วครับ เริ่มพิธีเททองแล้วนะครับ
เพราะว่าการสร้างวัดใหญ่นี้นานมากถึงมากที่สุดเราจะได้เจอจะได้พบกันสักครั้งหนึ่ง และตอนนี้เป็นวาระที่9แล้ววาระที่9แล้วสำหรับลูกหลานที่มีทองแท่งอยู่ในมือ ให้หยิบเทียนเงิน
ตอนนี้ยกออกไปหนึ่งเบ้าแล้วนะครับ
ทองที่วางไว้ ในพานทองด้านหน้า
นี่นะครับ
ให้ติดเป็นพระป่าร่วมด้วยเนาะถ้าเรามีท องแล้วเราใช้ทองอย่างเดียวแต่ถ้าเรามีปัจจัยร่วมด้วยเนี่ยจะครบสมบูรณ์แบบเลย ท่านใด
นี่นะครับ
ต้องการตัวเงินตัวทองให้มาทางด้านหน้า แล้วเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์เหลือเวลาน้อยเนี่ย เสร็จจากหล่อพระเททองเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับจ้ะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อกลัวว่าญาติโยมที่มาทำบุญใหญ่หล่อพระเนี่ย จะไม่ได้เวียนเทียนในช่วงค่ำคืนหรือบางท่านบ้านอยู่ไกลก็ลำบากกลับไปเนาะ เดี๋ยวพอจบจากเททองหล่อพระเนี่ย
ครับตอนนี้นะครับค่อยๆทยอยนำเบ้า
เวียนเทียนต่อได้เลยจ้ะ
หลอมนะครับออกมาแล้วนะครับ
ให้ไปจับจองนะโคมไฟนะโคมไฟเพื่อที่จะทำการลงพระที่เตรียมมาเนี่ย มาสำหรับโคมไฟอยู่ที่กองอำนวยการเนาะเจ๊นาง ไม่ได้ยกมาที่ต้นโพ อยู่ที่ต้นโพจ้ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรวมกัน อยู่ข้างโบสถ์เดี๋ยวเราจะรวมกันที่ต้นโพเนาะหลังจากเททองเสร็จแล้วเหลือเวลาอีก
ตอนนี้
พอเวียนเทียนเสร็จแล้วกลับไปแล้วที่ต้นโพเนาะให้เช่า
จะเทแล้วนะครับ
โคมละ30 บาทขอให้ทุกท่าน
เทแล้วครับหนึ่ง
นอกจากจะหล่อพระแล้ว
ครับสองอันนะครับ
ยังสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้เวียนเทียนต่อช่วงนี้ได้เวลาค่ะ
สองเบ้านะครับ ใครได้ดูคลิปนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ ครับเริ่มพิธีเทแล้วนะครับ ฝนไม่ตกนะครับถือว่าโชคดีครับ โอเคครับตอนนี้ น่าจะใกล้หมดทุกเบ้าแล้วนะครับ อันนี้ภาพอาจจะสั่นไหวมากนะครับ เพราะว่าใช้ซูมเอานะครับ ไม่ได้เข้าไป ใกล้นะครับ นี่เราจะดูจน จะถ่ายจนกว่าจะ ครบหมดนะครับ อันนี้นะครับเบ้าที่เทไปหมดแล้วนะครับ ฝั่งนี้เหลืออีก2เบ้านะครับ อ๋อน่าจะเต็มแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะเต็มแล้วนะ อ๋อยังครับยัง โอเคครับเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เททองเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เทกลับ เข้าสู่เตาเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปเที่ยวเขาตะแบกนะครับอำเภอศรีราชานะครับก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ จริงๆแล้วพิธีในการหล่อพระเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับ ยังเหลืออีก1ชิ้นส่วนนะครับที่ทำการหล่อต่อนะครับแต่พอดีผมจะต้อง รีบกลับแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่ ทำพิธีหล่อ อีก1ชิ้นส่วนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับผม